ซึ่งจะเหมาะสำหรับน้องๆวัยรุ่นมากๆเลยทำหนึ่งครั้งนะคะ คุมกำเนิดกันไปเลยนะคะ ยาวๆจนกว่าจะเรียนจบไปเลยค่ะ นอกจากจะใช้ในการคุมกำเนิดแบบวางแผนแล้วนะคะ ยังสามารถใช้เป็นการคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินได้ด้วย
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ ล่าสุดแม่จ๋าได้รับคำถามคำถามหนึ่งนะคะ จากน้องอายุ สิบห้า ปี ถามว่าหนูเพิ่งแท้งลูกค่ะ หนูอยากจะคุมกำเนิด หนูควรจะคุมกำเนิดแบบไหนดีคะ วิธีคุมกำเนิดที่รัฐบาลสนับสนุนนะคะสำหรับน้องๆวัยรุ่นนะคะ โดยเฉพาะถ้าอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ให้คุมกำเนิดฟรีด้วยนะคะ ก็จะมี สอง วิธีด้วยกัน นั่นก็คือการฝังยาคุมกับใส่ห่วงอนามัย นั่นเป็นเพราะว่าทั้งสองวิธีนี้นะคะ เป็นวิธีการคุมกำเนิดแบบกึ่งถาวร ก็คือทำครั้งเดียวนะคะ คุมกำเนิดได้ยาวนาน อย่างยาฝังคุมกำเนิดเนี่ยนะคะ ฝังหนึ่งครั้งนะคะ คุมกำเนิดได้ สามถึงห้า ปี ห่วงคุมกำเนิดนานกว่านั้นอีกค่ะ ใส่หนึ่งครั้งคุมกำเนิดได้ยาวนานถึง ห้าถึงสิบ ปี ซึ่งจะเหมาะสำหรับน้องๆวัยรุ่นมากๆเลยทำหนึ่งครั้งนะคะ คุมกำเนิดกันไปเลยนะคะ ยาวๆจนกว่าจะเรียนจบไปเลยค่ะ และการฝังยาคุมนะคะ ประสิทธิภาพดีมากๆเลยนะคะ ประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดสูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าพลาดน้อยมากๆเลยนะคะ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ และอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือการใส่ห่วงอนามัย ประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดนะคะ สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โอกาสพลาดก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเรื่องการฝังยาคุมเนี่ยก็มีคลิปไปแล้วนะคะ วิธีการฝังทำยังไงนะคะ ฝังตอนไหนนะคะ ก็ลองไปหากันดูนะคะ ส่วนคลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีการใส่ห่วงอนามัยเอากันแบบละเอียด อยากให้น้องๆ หรือวัยอื่นๆก็ได้นะคะ ที่ต้องการคุมกำเนิดแบบระยะยาวเนี่ยฟังกันให้จบนะคะ แล้วก็นำมาวิเคราะห์พิจารณานะคะว่ามันเหมาะกับเราไหม มีข้อดีข้อเสียยังไงนะคะห่วงอนามัยนะคะ ก็จะมีสองแบบค่ะ คือห่วงที่เคลือบด้วยฮอร์โมน กับห่วงที่เคลือบด้วยทองแดงนะคะสำหรับห่วงอนามัยที่ทำด้วยทองแดงนะคะ ก็คือจะไม่มีฮอร์โมนเป็นส่วนประกอบ เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้ที่คุมกำเนิดด้วยวิธีนี้ก็จะไม่ต้องรับฮอร์โมน และเหมาะมากๆสำหรับคุณแม่นะคะ น้องๆที่เพิ่งมีบุตรนะคะ คุณแม่ที่กำลังให้นมบุตรนะคะ เนื่องจากห่วงทองแดงไม่มีฮอร์โมน ก็จะไม่ไปรบกวนปริมาณและคุณภาพของน้ำนม ใส่หนึ่งครั้งจะคุมกำเนิดได้ยาวนาน สิบ ปีค่ะ ตัวห่วงนะคะ จะประกอบด้วยก้านพลาสติกเล็กๆ พันด้วยทองแดงค่ะ แล้วก็มีสายที่ปลายห่วงคุมกำเนิด กลไกในการป้องกันการตั้งครรภ์ของห่วงคุมกำเนิดชนิดทองแดงนะคะ ก็คือจะไปเพิ่มมูกบริเวณปากมดลูก เมื่อมูกมันเยอะขึ้นนะคะ ก็ทำให้อสุจิที่เข้าไปเนี่ยว่ายเข้าไปในโพรงมดลูกได้ยากขึ้น แล้วก็ปลดปล่อยประจุทองแดงกระตุ้นให้มีการเพิ่มของเม็ดเลือดขาว แล้วก็โพสตาแกนดินค่ะ ซึ่งจะไปทำลายเชื้ออสุจิในของเหลวภายในมดลูก แล้วก็ท่อนำไข่ และถ้าหากว่า อสุจิตัวนั้นเก่งมากๆเลย ยังคงเข้าไปสามารถผสมกับไข่แล้วก็เกิดการปฏิสนธิได้ แต่ห่วงนี้นะคะก็จะป้องกันไม่ให้ตัวอ่อนที่เกิดการปฏิสนธินั้น ไม่สามารถเดินทางมาฝังตัวในโพรงมดลูกได้ เพราะลักษณะของห่วงมันจะโค้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปขวางอยู่บริเวณท่อนำไข่ทั้งสองข้าง ทำให้ตัวอ่อนนั้นไม่สามารถเดินทางมาฝังตัวในโพรงมดลูกได้ และห่วงคุมกำเนิดนะคะ นอกจากจะใช้ในการคุมกำเนิดแบบวางแผนแล้วนะคะ ยังสามารถใช้เป็นการคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินได้ด้วย ก็คือใส่ภายใน ห้า วันหลังจากมีเพศสัมพันธ์ ค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาลรัฐบาลนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท ใครที่มีสิทธิ์บัตรทอง หรือสิทธิข้าราชการสามารถใช้สิทธิ์ในการใส่ห่วงอนามัยได้ค่ะ ห่วงชนิดที่สองนะคะ ก็คือห่วงชนิดที่เคลือบด้วยฮอร์โมน คุมกำเนิดได้ ห้า ปี จะมีฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนอยู่ที่ก้านพลาสติก และเมื่อใส่เข้าไปนะคะ ห่วงก็จะค่อยๆปล่อยฮอร์โมนออกมานะคะ ในปริมาณที่ต่ำค่ะ เพราะฉะนั้นการใส่ห่วงที่เคลือบฮอร์โมนก็จะไม่ค่อยเจออาการข้างเคียงจากฮอร์โมนเท่าไหร่ กลไกการทำงานในการป้องกันการตั้งครรภ์นะคะ ก็คือเพิ่มมูกบริเวณปากมดลูกเหมือนกันค่ะ ทำให้อสุจินะคะว่ายเข้าไปในโพรงมดลูกได้ยากขึ้น แล้วก็ยังทำให้ผนังเยื่อบุโพรงมดลูกฝ่อตัว แล้วก็ลอกตัวออกมาค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันการฝังตัวของตัวอ่อน ห่วงอนามัยชนิดนี้นะคะ นอกจากใช้ในการคุมกำเนิดแล้ว ยังสามารถใช้รักษาโรคบางโรคได้นะคะ เช่นโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ประจำเดือนมามากผิดปกติ ช่วยลดอาการปวดประจำเดือน และเนื่องจากเป็นฮอร์โมนชนิดฮอร์โมนเดี่ยวนะคะ ไม่มีเอสโตรเจน ก็จะไม่ไปลดคุณภาพแล้วก็ปริมาณของน้ำนมค่ะ คุณแม่หลังคลอดก็สามารถใช้ได้ค่ะ ราคาในการใส่ห่วงชนิดนี้นะคะ โรงพยาบาลรัฐบาลก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาท ไม่ค่อยมีตามโรงพยาบาลทั่วไปสักเท่าไหร่นะคะ มักจะใช้กับผู้ป่วยเฉพาะกลุ่มที่มีปัญหาเฉพาะค่ะ สิทธิ์บัตรทองก็จะใช้ไม่ได้นะคะ ห่วงชนิดนี้นะคะ ใช้ได้ในห่วงทองแดงค่ะ ห่วงอนามัยนะคะ เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ต้องการคุมกำเนิดยาวนาน ห้าถึงสิบ ปี คนที่ขี้ลืม ขี้เกียจกินยา ใช้ยาคุมกำเนิดแบบชนิดมีฮอร์โมนแล้วเกิดผลข้างเคียงมาก หรือคนที่อ้วน คุณแม่ให้นมบุตร หรือในกรณีที่ใช้ในการคุมกำเนิดแบบฉุกเฉิน ห่วงคุมกำเนิดนะคะ จะไม่แนะนำให้ใช้ในผู้ป่วย เอช ไอ วี ผู้ป่วยที่ติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เคยติดเชื้ออุ้งเชิงกราน มดลูกผิดปกติ มีภาวะเนื้องอกมดลูก ผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูก หรือผู้ที่มีเลือดออกจากช่องคลอดโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ ผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้ออุ้งเชิงกราน มีคู่นอนหลายคน ผู้ที่ปวดท้องประจำเดือนมาก ถ้าหากว่าใช้ห่วงอนามัยแล้วอาจจะทำให้ปวดมากขึ้นนะคะ วิธีการคุมกำเนิดนั้นสามารถคุมกำเนิดได้เลยทันทีหลังจากที่ใช้วิธีนั้นๆนะคะ ก็แนะนำให้เริ่มคุมกำเนิดในช่วงที่ยังมีประจำเดือน การใส่ห่วงอนามัยก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปก็แนะนำให้ไปใส่ในช่วงที่กำลังมีประจำเดือน หรือถ้าหากว่าไปไม่ทันจริงๆ ถ้าจะใส่หลังจากมีประจำเดือนก็ได้ค่ะ แนะนำให้เป็นหลังจากหมดประจำเดือนใหม่ๆ ถ้าคุณแม่หลังคลอดก็แนะนำหกสัปดาห์หลังคลอด ถ้าหลังจากแท้งบุตรก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หลังแท้ง วิธีการใส่ก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ไปถึงนะคะ คุณหมอก็จะให้ผู้ป่วยเปลี่ยนเป็นใส่ผ้าถุงของโรงพยาบาล แล้วก็ขึ้นนอนบนเตียง คุณหมอก็จะตรวจร่างกายนะคะ ตรวจภายนอก แล้วก็ตรวจภายใน วิธีการใส่นะคะ ก็ขึ้นขาหยั่งนะคะ แล้วก็คุณหมอจะใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าปากเป็ดนะคะ สเปคูลัม ในการถ่างขยายปากมดลูก แล้วก็ทำการตรวจภายใน อาจจะมีการอัลตราซาวด์ร่วมด้วย ดูภายในมดลูกแล้วก็เชิงกรานว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าถ้าทุกอย่างปกตินะคะ คุณหมอก็จะใส่เครื่องมือเข้าไปนะคะ ซึ่งวิธีการใส่นั้นใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาที บางคนนะคะ คุณหมอทำเสร็จแล้วยังไม่ทราบเลยค่ะว่าทำเสร็จแล้วเหรอ เพราะว่าง่ายแล้วก็ไม่เจ็บนะคะ หลังจากใส่นะคะ อาจจะมีเลือดออกนิดหน่อยนะคะ แต่นั้นไม่เป็นอันตรายนะคะ ขดลวดนะคะ ก็จะเข้าไปอยู่ในโพรงมดลูกค่ะ หลังจากนั้นคุณหมอก็จะทำการตัดสายนะคะ ออกค่ะ จะให้เหลือสายไว้เล็กน้อยนะคะ เพื่อให้คุณนะคะสามารถตรวจได้นะคะ หลังจากใส่นะคะ คุณหมอก็จะนัดมาตรวจเป็นระยะระยะค่ะ ทุกเดือนนะคะ หลังจากที่มีประจำเดือน คุณผู้หญิงนะคะ ควรจะทำการตรวจนะคะ ว่าห่วงนั้นอยู่ในตำแหน่งปกติหรือเปล่า ด้วยการสอดนิ้วเข้าไปแล้วก็คลำดูนะคะว่าสายของห่วงนั้นยังอยู่หรือเปล่า แล้วก็ควรจะไปตรวจตามนัดทุกครั้งที่คุณหมอนัดนะคะ บางคนอาจจะมีคำถามคาใจนะคะว่าใส่ห่วงอนามัยแล้วเวลามีเพศสัมพันธ์ แฟนจะเจ็บหรือเปล่า หรือตัวเราจะเจ็บไหม แฟนจะรู้สึกอะไรหรือเปล่าไม่รู้สึกอะไรค่ะ เพราะว่าห่วงอ่ะอยู่ในโพรงมดลูกนะคะ ไม่ได้อยู่ในช่องคลอด อวัยวะของเพศชายจะเข้าไปภายในช่องคลอดเท่านั้นค่ะ ไม่ได้เข้าไปถึงโพรงมดลูกนะคะ แต่ถ้าหากว่าเข้าไปแล้วไปเจอสายของห่วงนะคะ ถ้าสายนั้นมันยาวเกินไปก็แจ้งคุณหมอได้ คุณหมอก็จะตัดออกให้ค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่จ๋าแนะนำวิธีการคุมกำเนิดสำหรับน้องๆวัยรุ่นที่เหมาะสำหรับน้องๆวัยรุ่นก็จริงแต่แม่จ๋าก็ไม่ได้อยากสนับสนุนให้น้องๆนะคะ มีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่ยังเด็ก โดยเฉพาะในวัยเรียนนะคะ จริงๆแล้วหน้าที่ของเราก็คือเรียนหนังสือ ตั้งใจเรียนหนังสือให้ดีนะคะ จนเราพร้อมเมื่อไหร่นะคะ ทั้งหน้าที่การงาน รายได้ที่เราจะสามารถดูแลครอบครัวได้ เราค่อยมีเพศสัมพันธ์ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือน การคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย